หากนึกถึงจังหวัดท่องเที่ยวที่ยังคงเป็นจุดหมายหลักอันดับต้นๆของนักท่องเที่ยวตลอดกาลคงไม่พ้น เชียงใหม่ ที่มีครบทุกสิ่งในแบบที่ต้องการ ทั้งดอยสวย ชมทะเลหมอก สวนดอกไม้ ธรรมชาติที่งดงาม การเดินทางของเราเริ่มต้นขึ้น เช้านี้เราออกเดินทางแต่เช้าตรู่ แวะเช็คอินตลาดประตูเชียงใหม่หลังจากไม่ได้มาหลายปี แล้วตรงไปยังวัดพระสิงห์วรวิหาร กราบไหว้หลวงพ่อศรีสรรเพชญที่อยู่ภายในวิหาร หลวงพ่อเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นขนาดใหญ่ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นพระประธานเดิมของวิหารหลวงหลังเก่า ก่อนที่จะถูกสร้างใหม่ในสมัยของครูบาเจ้าศรีวิชัย นอกจากพระศรีสรรเพชญแล้ว ยังมีพระพุทธรูปขนาดเล็กอีกหลายองค์ ทั้งยืนและนั่ง ด้านหลังของวิหารหลวงเป็นที่ตั้งของอุโบสถของวัด พระประธานตั้งอยู่ภายในกู่พระเจ้า ณ กึ่งกลางอาคาร ทำให้สามารถนมัสการพระพุทธรูปได้ทั้งสองฝั่ง เยื้องกับอุโบสถคือวิหารลายคำ เข้ามาภายในวิหารลายคำ สิ่งแรกที่เห็นก็คือ แถวเสาที่บังคับสายตาให้มองตรงไปยังพระพุทธสิหิงค์ พระพุทธรูปที่สำคัญที่สุด ประดิษฐานอยู่โดยมีลายคำหรือลวดลายสีทองบนพื้นสีแดง ซึ่งได้รับการยกย่องว่างดงามที่สุดในล้านนา โดยลายคำของวัดพระสิงห์เป็นรูปกู่พระเจ้า มังกรจีน หงส์และลายเมฆยังเป็นสิ่งที่เสริมความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ และสื่อทิพยสภาวะของสวรรค์ เจดีย์ประธานปิดทองสวยงามอร่าม เป็นเจดีย์ทรงระฆังที่เก่าแก่ที่สุด เป็นพระธาตุเจดีย์ประจำปีมะโรง หรือปีงูใหญ่ ตามคติของชาวล้านนา เราพักจุดกางเต็นท์กับของทางอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ ธรรมชาติความงามที่ลงตัวไม่ได้เติมแต่งแต่อย่างใด ช่วยให้ผ่อนคลายความเพลียอ่อนล้า จากการเดินทางมาทั้งวันได้เป็นอย่างดี ธรรมชาติที่ทุกคนก็สัมผัสได้ กับบรรยากาศที่เราต้องเดินไปหา แล้วเราจะรู้ว่า ต้นไม้และสายน้ำให้อะไรมากกว่าที่คิด โดยไม่ใช่คิดหรือจินตนาการเอาเอง แต่เราต้องลุกขึ้นและก้าวเข้าไปหากับธรรมชาตินั้น เราออกเดินทางค้นหาธรรมชาติกันครับ ร่างกายมนุษย์ก็เปรียบเสมือนเครื่องยนต์ ต้องการดูแลบำรุงรักษา ให้อยู่ในสภาพที่ดี เครื่องยนต์จะอยู่กับเจ้าของเอาไว้ใช้ได้นานๆ ธรรมชาติช่วยดูแลจิตใจ รู้สึกสดชื่นทุกครั้งเมื่อสัมผัสกับธรรมชาติ หลังจากอิ่มเอมกับบรรยากาศ เราออกเดินตามทางมุ่งสู่ตลาดม้งขุนกลาง ซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่ไกล พืชผักผลไม้ที่ชาวเขานำมาขายและดอกไม้ดูมีสีสัน วางเรียงราย เราซื้อมันต้มร้อนๆและขนมชาวดอย อากาศเริ่มเย็น สายลมพัดเบาๆ รู้สึกได้ พระอาทิตย์เริ่มจะลับเหลี่ยมเขา กางเต็นท์เสร็จก็เริ่มมืดพอดี อาหารค่ำกับปลาเผาตัวเขื่อง ข้าวเหนียวส้มตำรสแซ่บสำหรับมื้อนี้ บรรยากาศดีอาหารอร่อยกับวิวร้อยล้านสำหรับคืนนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ เช้ามืดเราออกเดินทางขึ้นบนยอดดอยอินทนนท์ผ่านด่าน2จ่ายค่าเข้าคนละ50 บาท และค่ารถยนต์30 บาท การขับรถขึ้นดอยอินทนนท์ต้องเชื่อมั่นในศักยภาพรถยนต์ที่ขับเคลื่อนได้ดี มีกำลังแรงพอที่ต้องขับตามกับคันอื่นๆ เส้นทางมีความสูงชันและคดเคี้ยว ความมืดเป็นอุปสรรคอย่างมาก เมื่อถึงด้านหน้าทางเข้าที่จอดรถกิ่วแม่ปาน จุดแรกที่เราแวะสัมผัส นักท่องเที่ยวจำนวนมากเข้าคิวเพื่อลงทะเบียนเดิน เส้นทางสำรวจธรรมชาติกิ่วแม่ปาน ซึ่งต้องรออีกหลายชั่วโมง เราจึงเปลี่ยนแผนเดินทางไปรอชมพระอาทิตย์ขึ้นแทน แต่วันนี้พระอาทิตย์อายไม่ยอมให้เห็น จะมีก็เพียงหมอกลอยพัดผ่านบดบังแสงแทน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่กิ่วแม่ปานนะคะ ซึ่งจะมาชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า แต่ปรากฏว่าวันนี้ไม่มีทะเลหมอกนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตก ได้เห็นเจ้าหน้าที่อุทยานบอกว่าฝนตกข้างบนนะคะ ก็เลยทำให้วันนี้ไม่มีพระอาทิตย์ขึ้น ก็มาชมความงามของทะเลหมอกกันแทนแล้วกันนะคะ ที่กิ่วแม่ปานนี้ ก็วันนี้คนก็ค่อนข้างขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะคะ นักท่องเที่ยวก็เดินทางมาชมความงามของบนดอยอินทนนท์แห่งนี้
เราใช้เวลาเพียงชั่วครู่ขึ้นรถเมล์เล็กที่ทางอุทยานจัดไว้ บริการนักท่องเที่ยว เดินทางขึ้นพระมหาธาตุเจดีย์ที่ตั้งคู่กันสององค์ ซึ่งมีความสำคัญมากๆ เพราะเป็นพระมหาธาตุคู่พระบารมีของรัชกาลที่ 9 และพระราชินี
ตอนนี้เราอยู่กันดอยอินทนนท์นะคะ เป็นดินแดนสูงสุดแห่งสยาม เรามาสักการะพระมหาธาตุณพระเมธนีดลและณพระพลภูมิสิริกันนะคะ ในเทศกาลปีใหม่ ประชาชนค่อนข้างหนาตามาก บรรยากาศวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ เมฆหมอก หนาตามาก ส่วนธรรมชาติวันนี้นะคะ ดอกไม้สีสันสดใสไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
พระมหาธาตุนภเมทนีดล นภพลภูมิสิริเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญ พระธาตุสร้างขึ้นโดยกองทัพอากาศ ร่วมกับพระสกนิกรชาวไทย โดยพระมหาธาตุนภเมทนีดล สร้างถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา ครบ 5 รอบ เมื่อพ.ศ. 2530 พระมหาธาตุนภเมทนีดล มีความหมายว่า พระสถูปเจดีย์บรรจุพระบรมธาตุที่ยิ่งใหญ่เพียงฟ้าจดดิน ถือเป็นพระมหาสถูปเจดีย์องค์แรกที่ตั้งอยู่บนแผ่นดินที่สูงที่สุดในประเทศไทย และพระมหาธาตุนภพลภูมิสิริ สร้างถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 5 รอบ เมื่อพ.ศ. 2535 พระมหาธาตุนภพลภูมิสิริมีความหมายว่าเป็นกำลังแห่งฟ้าเป็นสิริแห่งดิน รูปทรง 12 เหลี่ยม องค์เจดีย์ประดับโมเสกแก้วสีม่วงอมชมพูสีเดียวกันตลอดทั้งองค์ ที่ส่วนยอดขององค์เจดีย์เป็นยอดปลีล้อมด้วยกลีบดอกบัวตูม ประดับด้วยโมเสกแก้วสีทอง เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ภายในเจดีย์มีพระพุทธรูปปางลำพึง ประทับยืนบนดอกบัว ประดิษฐานอยู่ ซึ่งเป็นพระประจำวันศุกร์ อันเป็นวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ แกะสลักด้วยหินหยกขาว ซึ่งพระมหาธาตุนภเมทนีดล นภพลภูมิสิริทั้งสององค์นี้ เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุอยู่บนยอด มีลักษณะสูงสง่าและตั้งอย่างโดดเด่น โดยเฉพาะพระมหาธาตุนภเมทนีดลองค์จะเป็นสีน้ำตาล ส่วนพระมหาธาตุนภพลภูมิสิริ องค์จะเป็นสีม่วงอมชมพู องค์เจดีย์ทั้งสองสง่างาม ท่ามกลางแปลงดอกไม้หลากสี และภูมิทัศน์กว้างไกลจุดนี้ มองเห็นดอยหัวเสือได้ด้วย นับเป็นจุดชมวิวที่สวยงามที่สุดจุดหนึ่ง บนดอยอินทนนท์ ออกจากพระมหาธาตุเจดีย์เราเดินทางขึ้นไปบนจุดที่สูงที่สุด ร้านค้าเรียงรายบริเวณด้านหน้าสถานีเรดาร์กองทัพอากาศ อากาศเย็นๆกับน้ำขิงร้อนๆ ช่วยให้ร่างกายอุ่นขึ้น เราเดินเข้าด้านข้างสถานี เข้ากราบไหว้สักการะพระพุทธศาสดาประชานาถ แปลว่า พระพุทธเจ้าทรงเป็นพระศาสดาผู้เป็นที่พึ่งของประชาชน เพื่อความเป็นสิริมงคล พระพุทธศาสดาประชานาถเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิเพชร อันหมายถึง ความตั้งมั่นแห่งปัญญา และการตรัสรู้ขั้นสูงสุด มีพระพุทธลักษณะที่ผสมผสานศิลปะสี่ยุคสี่อาณาจักรของไทย ได้แก่ ล้านนา สุโขทัย อยุธยา และรัตนโกสินทร์ เพื่อสะท้อนถึงความเป็นชาติไทยได้อย่างกลมกลืน เดินขึ้นไปอีกด้านตรงข้ามของสถานีเรดาร์ก็จะเจอป้ายจุดสูงสุดในสยามครับ ซึ่งเป็นจุดที่มหาชนนิยมมาถ่ายรูปกัน ช่วงเทศกาลนี้ถึงกับต้องต่อคิวกันถ่ายรูปเลยทีเดียว พอเลยจากป้ายจุดสูงสุดในสยามมา ก็จะเจอกับสถูปบรรจุอัฐิของเจ้าอินทวิชยานนท์ผู้ครองนครเชียงใหม่ เดินไปอีกนิดก็จะมีหมุดบอกความสูง สูงสุดยอดในสยาม 2,565 เมตร เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ไม้อันอุดมสมบูรณ์ที่หาชมได้ยาก และยังมีสะพานไม้ให้เดินทางชมความงาม ผ่านป่าสีเขียว มีสภาพอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี